ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะมื้อนี้เอ่อสิมาเว้าเรื่องว่า พี่น้องเคยได้ยินคำว่าเอ่อ คนที่ไม่มีโรค คือลาภอันประเสริฐบ่ นะคะคำนี้ล่ะค่ะที่ข้อย เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เฮ็ดคลิปที่เกี่ยวกับอ่าอาหารการกินที่ข้อยกินอยู่ซุมื้อนะคะกินอยู่ประจำ ว่ากินจั่งใดเราจั่งสิมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง บ่เจ็บบ่ไข้ บ่ต้องอ่ากังวล นะคะ เกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย บางคนก็บอกว่าข้อยกินเป็นแต่แนวนี้บ่จั่งซี้บ่คือบ่กินเอ่ออย่างอื่น นำแหน่ อันนี้มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ เพราะว่า เรา เอ่อถูกกับของหมู่นี้นะคะ กินแล้วมันมีเอ่อมันเฮ็ดให้ร่างกายเรา ปลอดภัยนะคะ ของหวานก็กินบ้าง แต่ว่าก็บ่ดู๋บ่ประจำนะคะ ก็กิน แต่ส่วนมากสิเน้นผัก ซะหลายกว่านะคะก็เลยเฮ็ดคลิปที่เกี่ยวกับอาหารการกินที่กินแล้วมันดีต่อร่างกายนะคะ เราสิได้ไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ บางคนก็ว่าคือกินได้คืออยู่ท้อง คนเรามันก็ต้องปรับปรุง ปรับ เปลี่ยนแปลงสภาพค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปนะคะ เริ่มจากการหัดหัดกินซะก่อน แล้วค่อยค่อย เอ่อ ค่อยค่อยปรับ ให้ร่างกายเราอยู่กับเอ่อ อาหารแบบนี้นะคะ จนมันเป็นนิสัยนะคะ มันจั่งสิบ่ เฮ็ดให้ร่างกายของเราน่ะ เอ่อ คันมันปรับไวเกินไปมันสิเฮ็ดให้ร่างกายเราน่ะ บ่ไหวนะคะเราต้องค่อยกิน ค่อยเปลี่ยนค่อยอันนี้ไปบ่แม่นว่าเราสิติดในรสชาติ นะคะเราต้องคิดฮอดสภาพร่างกายเรานำ เพราะว่าการเจ็บป่วยขึ้นมาแต่ละเที่ยนี่มันใช้เงินหลาย ไปนอนโรงพยาบาลก็เสียเวลานะคะ เรารักษาตั้งแต่เนิ่นเนิ่นบำรุงเจ้าของแต่เนิ่นเนิ่นดีกว่านะ บางคนก็ว่าเจ้าคือกินได้ เจ้าคืออยู่ท้อง เจ้าคืออันนี้ มันต้องหัดแหมค่ะ คันบ่หัดมันก็เฮ็ดบ่ได้นะคะ มันก็จั่งซี้ล่ะค่ะเราบางเทื่อเราเห็นเขาเจ้ากิน เราก็อยากกินคือเพิ่นอยู่ แต่ว่ากินแล้วมันก็บ่สบายท้องเจ้าของเนาะค่ะเนาะ อ่าส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปต่อไปก็จั่งมาพ้อกันใหม่เด้อ แล้วก็ สาระดีดีเกี่ยวกับอาหารการกินว่ากินจั่งซี้ มันเป็นจั่งใดนะคะ อย่างน้อยน้อย คลิปของข้อยก็สิได้ มีประโยชน์มีสาระกับคนที่อายุส่ำกันนะคะ ขอบคุณหลายๆติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ